สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับพี่เต๋านะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าพี่เต๋าตังนี้ใช่ไหมครับพี่ก็สวัสดีพี่เต๋าด้วยครับ
ครับผม สวัสดีครับ
คือวันนี้ครับก็เจตนานะครับไปเช่าเบี้ยคุณพ่อป่องนะครับ เป็นเบี้ยคุณพ่อป่องเลยนะรายการนี้คือบอกว่าเบี้ยผมไม่เคยเช่าเลยของคุณพ่อป่องครับ ก็คือหาดูอยู่นะครับ หาดูมาก็จังหวะจะได้แหละนะครับ เพราะทั้งวันเนี่ยแบบว่าคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราจะได้เช่าก็คงจะได้เช่าแล้ววันนี้ก็ถึงวันนี้แล้วนะครับ ก็ได้เช่านะครับ เบี้ยพ่อป่องนะครับ เป็นลูกแรกนะของผมเพราะว่าตัวผมเองผมก็ศึกษาบ้านบ้านมีดีมาไม่นานนะครับ ก็ถือว่าลูกนี้เป็นลูกแรกของผมเลยก็ถือว่าถูกใจครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเบี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่เต๋าสักนิดนึงนะครับเพราะว่าพี่เต๋าก็เป็นศิษย์บ้านมีดีนะครับสักกับคุณพ่อป่องเลย
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับจากสิงคโปร์
นี่ครับผมบอกว่าคนนี้ของจริงนะ
ครับ
อยากให้ทุกคนลองหาดูนะครับพี่เต๋าเลยบอกเลยนะครับ ของจริงแล้วโอ้โห
ครับ
บอกว่าเหนียวแบบเหนียวจริงอ่ะแบบว่าสะบัดอ่ะบอกเลยคนนี้ของแท้นะครับ ก็เดี๋ยวสอบถามพี่เต๋าหน่อยนะครับว่าพี่เต๋าเป็นคนที่กรุงเทพจรัญเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ เป็นคนกรุงเทพครับแต่อยู่เตาปูนครับ
อ๋ออยู่เตาปูนแล้วก็
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ตังนี้ครับแต่ว่าเป็นลูกศิษย์พ่อป่องตั้งแต่ตอนอยู่เตาปูนแล้วครับ
ก็คือตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่นะครับพี่ตอนนั้น
ปีสี่ห้าน่าจะสิบแปดสิบเก้าครับ
ตั้งแต่ปีสี่ห้าก็ช่วงนั้นก็คือคนก็นิยมสักสักลายส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าสมัย
ครับ สักลายสักลายพ่อนั้นไม่ค่อยทำของออกด้วยสมัยก่อนจะน้อยมากก็จะมีเข็มขัด ที่รอดแขนเนี่ยจะเยอะครับพวกลูกพวกตะกรุดจะน้อยเบี้ยก็จะน้อย
ครับพี่ ครับก็คือสักก็คือสักกับคุณพ่อป๋องก็คือทั้งตัวเลยไหมครับของพี่เต๋า
ครับ ไม่ครับผมไปมาหลายอาจารย์แต่ก็มาหยุดสายบ้านบีดีครับ
เพราะว่าผมผมดูพี่เต๋าเลยคือแบบของจริงนะปลุกเสกตัวคือแบบของแท้อะคนเนี้ยบอกเลยแท้จัดผมบอกเลยคนเนี้ย
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
สุดยอดมากนะครับ ก็คือศิษย์บ้านปีดีนะครับ
ครับ
เอ่อพี่เต๋าได้ได้เจอกับคุณพ่อป๋องยังไงครับพี่ตอนนั้นแบบได้เข้าบ้านนะครับหรือว่า
ก็ เข้าบ้านโดยมีรุ่นพี่แนะนำไปครับแต่เข้าไปปุ๊บก็ยังไม่ได้สักเลยนะพ่อนั้นก็ไล่กลับก่อน
ครับ คือเหตุผลที่เจอบ้านปีดีก็คือศรัทธาก่อนแล้วก็คือเจอไปเจอที่ไหนที่เอาแบบครั้งแรกที่แบบเห็นคุณพ่อป๋องคุณพ่อเที่ยงครับ
ศรัทธา ก็รุ่นพี่ครับรุ่นพี่เขาสักกันเขาลองให้ดู
อ๋อไม่ได้เจอแบบว่าเจอรูปถ่ายคุณพ่อเที่ยงนะไม่ใช่ก็คือแบบจากคนที่สักเลยนี่นะไม่ไม่ได้เจอจากแบบว่าบางคนอ่ะเจอจากเห็นรูปถ่ายคุณพ่อเที่ยงไปเดินสนามอะไรเงี้ยเจอหรือว่าบางคนอาจจะเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับแต่นี้ไม่ใช่นะพี่เต๋าเจอจากรุ่นพี่ที่สักนะครับก็คือสักของพ่อป๋องแล้วเห็นว่าแบบว่าคือเหนียวคือดี
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
เนี่ยนะครับก็เลยได้เข้าไปที่บ้านมีดีก็คือได้เข้าไปแล้วก็ยังไม่ได้สักเลยพี่ตอนนั้น
ยังไม่ได้สักครับไปถึงก็จะไปขอท่านสักนะครับแต่ท่านไม่สักให้
แต่หลายคนที่พูดนะเขาบอกว่า คือแบบโดนโดนไล่กลับเยอะอ่ะคือผมฟังแต่ละคนที่ผมถามนะคนที่เข้าไปแบบว่าไปสักหรือว่าเข้าเข้าไปบ้านอะไรเงี้ยบอกว่าเหมือน
ครับ
พ่อจะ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 ชอบโดนพ่อไล่แล้วยิ่งบางคนสักมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยพ่อพ่อยิ่ง่ไล่อันนี้ผมก็ฟังฟังแบบว่าพี่ๆเขาพูดมาประมาณนี้
ครับ ใช ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เริ่มเริ่มสักอย่างแรกเลยอะไรอะพี่
เสือครับเสือ
เสือแล้วตอนตอนที่ตอนที่พี่ได้เสือหลังจากนั้นพ่อป๋องก็จะให้พวกคาถามาเสกตัวแล้วก็ต้องคอยภาวนาใช่ไหมครับพี่ต้องคอยทำตัวใช่ไหมพี่
อ่า ให้คาถาเสกข้าว สมัยก่อนสักแปดสิบหกบาทเองนะ
เนี่ยเหลือเสืออ่ะเดี๋ยวเราขอดูหน่อยนะพี่นี่เสือนะครับยันเสือที่ผมชอบมากเลยนะนี่ เสือ เหมือนอาจารย์อาจารย์ก็สักเสือนะพี่
ครับก็
เสือบ้านมีดีผมชอบมากถ้าใครเห็นนะผมเก็บยันยันเสือฟิล์มกระจกไว้อยู่นะคือแบบชอบมากเลยยันเสือบ้านมีดี
ครับ
แล้วก็หลังๆมาพ่อท่านก็คือเลิกแล้วเนาะช่วงช่วงประมาณปีหกสิบกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ครับเลิกแล้วครับก็จะตักบ้างนิดหน่อยเฉพาะแบบลูกศิษย์ในในจริงๆคนมีโตๆมาขอท่านอะไรเงี้ย
แล้วแล้วแล้วยุคที่พี่ตัดสักตอนนั้นคือเขาให้รูปหมดเลย
ส่วนใหญ่จะห้อยพระผงกันมากกว่ารูปนี่จะเป็นเฉพาะรุ่นลูกศิษย์ปู่รุ่นใหญ่ๆรุ่นเก่าๆมาเรา
นี่นะครับฟังนะว่า เขาห้อยแค่พระผงกันนะ
ครับที่ตรงนี้
มีหลังๆนี่แหละที่มีมีบัวมีหมูนะมามาให้ทุกคนได้ห้อยเพราะว่าก่อนเนี่ยยิ่งยันหมูยันบัวนี่ยิ่งไม่ได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ขนมเปี๊ยะนี่ท่านก็จานแต่จานน้อยน้อยน้อยนะครับพี่
น้อยครับน้อยน้อยแต่ก็จานเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็จะได้เฉพาะแบบคนละใบคนละใบเงี้ยจะมาขอแบบซ้ำอีกไม่ค่อยให้
แล้วแล้วพวกยุคต้นท้องหัวแตกเลยนะยุคกลางทุกคนห้อยเลยพี่ช่วงนั้น
มีครับมีครับแต่ก็จะเป็นลูกศิษย์รุ่นใหญ่กว่าเราโตกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยครับที่ห้อยกัน
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็นิยมการสักลายเป็นหลักนะทุกคนนะสำหรับบ้านมีดีก็คือสำนักบ้านมีดีส่วนใหญ่ก็คือเน้นเน้นแบบว่าสักยันต์อ่ะนะสักยันต์ปลุกเสกตัวนะครับแต่หลังๆมาก็ได้ห้อยรูปก็ถือว่าได้เป็นศิษย์เลยนะพี่นะ
ครับ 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 ใช่ครับ
อย่าไปอะไรมากก็คือเราชอบเราสะสม
ศรัทธาด้วย
ศรัทธา คนนะครับเพราะว่าปัจจุบันเขาบอกท่านก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ครับ
เราก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปใช้ได้
ครับ
นี่นะครับก็เรื่องราวนิดๆหน่อยๆจากพี่เต๋านะครับ
ครับ
ทีเด็ดแล้วบอกให้คนนี้
ขอบคุณมากครับ
อ่ะตอนนี้มาดูเบี้ยครับนี่คือเบี้ยแก้คุณพ่อป่องนะครับมาดูให้ทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยนะครับเป็นเบี้ยนะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับ
ครับ
ก็คือคุณพ่อป่องท่านก็จะลงอักขระเหล็กจาน ก็จะมีนี่สัญลักษณ์ นะครับก็เหมือนมีลงท้าวพิชัยนะพี่เนาะ
ครับเครื่องหมายมีลงข้างๆมีครับ
ข้างๆ คือแบบวิ่งมากนะครับสวย
ครับ มีตลอดท่านอัดเองตีพับเองอะไรทุกขั้นตอนครับ
นี่นะครับนี่คือ เบี้ยแก้คุณพ่อป่องนะครับพี่ตักบอกแล้วว่าคุณพ่อป่องครับเป็นคน เอ่อจัดทำตั้งแต่แรกเลย อันนี้ถามความรู้นะเบี้ย
ครับ
คือพับแล้วค่อยจานหรือว่าจานก่อน
พับก่อนครับพับก่อน
ตอนพับแล้วแล้วก็ลงแล้วค่อยลง
ใช่ครับใช่ครับ
เบี้ยแก้นะครับเป็นเบี้ยแก้คุณพ่อป่องเนี่ยราคาค่อนข้างสูง ราคาแบบว่าสูงมาก
ครับ
มันแต่ว่าเป็นคนนิยมอ่ะแบบว่าผู้ใหญ่เขาสะสมอ่ะถ้าถ้าผมสังเกตนะคนที่สะสมเบี้ยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบว่าลึกแล้วอ่ะแบบมีตะกรุดมหาลูกมีลายมือ่ปู่คือแบบคือแบบผู้ใหญ่อ่ะแบบที่พี่สาวบอกจริงคนคนที่เก็บเบี้ยเก็บอะไรเงี้ยคือ
ครับ ใช ใช่ครับ ครับ ครับ
เป็นวัตถุมงคลที่หายากเลยครับจริงๆสร้างน้อย
ใช่ครับเพราะ สร้างน้อยครับสร้างน้อยพ่อท่านไม่ค่อยทำเท่าไหร่
ใช่
แล้วเลิกทำมาหลายปีแล้วครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะเบี้ยนะถ้าถ้าเราลองไปหาดูข้อมูลนะคือหาหายากมากเบี้ยแทบแทบจะไม่มีคือในกลุ่มไม่มีหมุนเวียนหรอกเบี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เก็บเขาก็ไม่ไม่ไม่เอามาลงกันอยู่แล้วเพราะว่าแบบไม่มีหมุนเวียนอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าไม่มีการเช่าหาหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยไม่มีเพราะว่าเป็นวัตถุมงคลที่หายากแล้วก็เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งอย่างที่น่าเก็บเดี๋ยวผมถามพี่เต๋าอย่างหนึ่งครับแบ่งแบ่งเป็นสองอย่างก็คือจะมีลายมือคุณพ่อเที่ยงกับลายมือคุณพ่อป่อง
ครับ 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 ใช่ครับ
สำหรับพี่เต๋าผมขอสักสามอย่างของคุณพ่อเที่ยงที่น่าเก็บขอสักสามอย่าง
ครับจริงๆนะเก็บทุกอย่างเลยครับ
ใช่อ่ะใช่เพราะว่าพี่เต๋าเป็นคนพูดแบบนี้พี่พี่เต๋าอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยผมทักหาพี่เต๋าแบบแรกๆเลยนะที่พี่เต๋าพี่เต๋าบอกว่าของพ่อดีหมดของพ่อดีทุกอย่างเพราะพี่เต๋าบอกว่าใช้ได้หมดเพราะผมก็ยังใช้ได้เพราะว่าบางคนเกิดประสบการณ์ก็ว่าผมแต่ขอเอาเป็นเก็บแล้วเป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่เก็บเป็นมรดกแล้วกันเก็บเก็บเป็นการสะสมสักสามอย่างพี่เอาแบบ
ครับ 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 ใช่ครับ อ่า ก็รูปรูปถ่าย
ลูกถ่าย
อ่ามหารูป
ลูกถ่าย เป็นตะกรุดมหาลูก
ได้ครับ
แล้วก็อีกสักอย่างหนึ่ง
เบี้ยแก้ครับ
สองนะสามอย่างเบี้ยแก้นะครับก็คือมีลูกถ่ายตะกรุดมหาลูกนะครับแล้วก็เบี้ยแก้อันนี้พูดถึงลายมือคุณพ่อเที่ยง
ครับ ครับ ครับ
แล้วคราวนี้ขอคุณพ่อป่องครับพี่สักสามอย่างเป็นของใหม่ก็ได้ของเก่าก็ได้นะครับเอาสักสามอย่าง
ก็ ก็รูปถ่ายเหมือนกันครับ
จากบ้านมีดี
มหารูปแล้วก็เบี้ยแก้เหมือนกัน
แต่พี่เต๋าแสดงว่าเก็บทางนี้นะครับก็คือลูกถ่ายก็คือ
ครับ
มันตรงอยู่แล้วอ่ะบ้านมีดีก็ต้องลูกถ่ายอ่ะนะพี่นะบ้านมีดีก็ต้องลูกถ่ายเพราะว่าแต่ละอย่างอ่ะ
ครับ ใช่ ใช่
แต่ละอย่างของ ลูกถ่ายอ่ะแต่ละบานอ่ะคุณพ่อป่องท่านลงแต่ละบานไม่เหมือนกันเลยนะคือแบบคือผมว่าว่าผมแบบคลาสสิกมากเพราะว่าแต่ละบานท่านลงแบบว่าไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ครับ ครับ
คือไม่เหมือนกันจริงๆเพราะว่าท่านทำแบบว่าบานต่อบานอ่ะท่านจางแต่
ครับ
รูปใบเล็กนิดเดียวอ่ะลองคิดดิทุกคนรูปใบเล็กนิดเดียวท่านจางสวยนะเมื่อก่อนยิ่งเป็นยุคจางยุคต้นแล้วนี่โอ้โหจางแบบเก่งมากเลยอ่ะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วยิ่งเป็นเหรียญรุ่นใหม่เนี่ยที่ว่าทอสร้อยสิบสามปี
ครับ อ่าใช่ครับ
ท่านล้อเป็นบัวเป็นบัวตูมอ่ะโอ้โห
เหมือนบัวตูมใช่ครับ
คือแบบติดมากก็บอกเลยท่านแบบติดนะแล้วก็แบบว่าเก่งด้วยนะการแบบว่า
ครับ
เรียบเรียงอักขระเลขยันต์
ใช่
สุดยอด
ครับวางยันวางอะไรนะ
ครับสุดยอดจริงๆเลยใช่ครับนี่ฮะก็จากพี่เต๋านะครับอันนี้ก็เป็นเบี้ยแก้นะครับคือจำนวนการหลายคนถามผมเรื่องเรื่องจำนวนการจัดสร้างอ่ะจริงๆจำนวนการจัดสร้างอ่ะไม่มีหรอกเพราะว่า
วางพระคาถา ใช่ครับ
เขาคุณพ่อป่องเนี่ยเวลาลูกศิษย์อ่ะ ไปหาท่านอ่ะช่วงนั้นอ่ะแบบว่าใครเจอหรือว่าใครอยากจะมาใช้เงี้ยก็ต้องไปขอท่านเนาะพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าปัจจุบันอ่ะไม่มีทำแล้วนะครับปัจจุบันก็คือ
ครับ
ก็มีลูกข่ายแหละที่ถ้าเกิดว่าเจอลูกศิษย์ก็คือก็จะมีออกมาบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็จะเป็นประมาณนั้นอ่ะหลายคนชอบถามผมแบบบางคนเขาเล่นช้างอ่ะพี่
ใช่ครับ ครับ
เหรียญมีสร้างกี่เหรียญอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาถามผมผมบอกไม่มีหรอกไม่ไม่ไม่ได้แบบนั้นก็คือคุณพ่อป๋องท่านเจอลูกศิษย์ท่านก็จารให้เอาเป็นว่าหายากแล้วกันสำหรับเบี้ยแก้คุณพ่อปองแลแลแน่นอนนะแล้วก็เต๋าบอกแล้วลูกถ่ายตะกรุดมหาลูดแล้วก็เบี้ยแก้
ครับ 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 อ่าแลแล แลเนี่ย ครับ
นี่นะครับโอ้แต่ประหลอดวิ่งๆเลยอ่ะ
ครับ
สวยมากนะครับก็เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปให้นะครับเบี้ยแก้ก็จะลงเป็นสัญลักษณ์นะแล้วก็อักขระ
ครับ ครับ
เลขยันต์ของบ้านดีๆนะครับที่คุณพ่อป่องท่านก็ลงให้
ครับ ครับ
สวยมาก
ครับ
ได้ได้เช่าแล้วทุกคนวันนี้วันนี้ได้เบี้ยแล้วนะครับก็หามานานนะครับก็คือผมเป็นคนที่แบบว่า ถ้าถ้าโดนก็เอาอ่ะคือแบบ ชอบแบบว่าแต่ว่าแบบไม่ได้ไปแบบว่าไขว่คว้าพี่
เหมือนกัน เราถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ
อ่าใช่ก็คือแบบไม่ไม่ได้ไปไขว่คว้านะว่าแบบว่าตัวเองจะต้องเอาอย่างไรมือถูกเนี้ยผมผมก็รอจังหวะที่ได้อ่ะพี่ก็คือแบบรอเดี๋ยวถ้าเป็นของเราเดี๋ยวเป็นของเราแน่นอน
ครับผม
ประมาณนั้นนะครับก็วันนี้ได้ได้จากพี่เต๋าเมตตามากนะครับที่
ครับ
ทักมาแบ่งปันให้นะครับ
ครับ
ยอดเลยนะครับ ด้วยลูกเล็กด้วยลูกเล็กนี่พี่ผมอะคนที่เขาเล่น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 บ้านดีๆก่อนผมนี่แหละพี่เขาบอกอุ้ยต้องเอาเขาบอกผม
ครับ
ลูกนี้ต้องเอาโอ้ตัวนี้ตัวเล็กสวยต้องเอา
ครับ ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่จะเจอตัวใหญ่เท่านิ้วโป้งมาแล้วอะไรเงี้ย
ใช่เพราะหนักเพราะว่าผมเห็นข่องพี่ผมอะผมว่าพี่ทำไมพี่มันหนักแล้วพี่จะใช้ยังไงอะมันหนักอะแบบคือของความที่ผมเวลาห้อยแค่แค่กิ่งของผมถ้าไปเลี่ยมทองก็หนักแล้วว่าสำหรับผมอะแต่อันนี้คือลูกเล็กกำลังดีเลยนี่ห้อยคอขนาดห้อยคอได้เลยถ้าใครแบบอยากจะห้อยคอห้อยห้อยข้างหลังก็ได้นะอย่างเงี้ยนะเพราะว่าลูกเล็ก
ใช ครับ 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 ครับ
จานแบบว่าเด้งอะบอกเลยใช่ใช่ครับ
จับตาม
จานเด้งเลยอ่ะเนี่ย
ครับ
มาก็เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้นะครับก็วันนี้โชคดีนะ ก็ติดตามพี่เต๋ามานานแล้วล่ะนะครับ
ครับ
ติดตามพี่เต๋ามานานแล้วเดี๋ยวถามพี่เต๋าหนึ่งบานบานบูชาที่ ที่
ลายมือปู่
ที่ที่ที่ผมถามไปข้างที่ที่ท่านท่านหลงตอนยังยังอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
ก็เดี๋ยวเอ่อพี่เต๋าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นผมจะขึ้นเอ่อเป็น Facebook ของพี่เต๋าไว้ให้นะครับส่วนใครสนใจนะครับอยากจะเช่าวัตถุมงคลนะครับพี่เต๋าก็มีนะครับเช่าวัตถุมงคลทั้งหมดทั้งก็ป่องคุณพ่อเที่ยงนะครับวัตถุมงคลสายบ้านมีดีอ่ะนะครับหรือว่าอยากให้พี่เต๋าหาอะไรนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ Facebook ของพี่เต๋าสามารถติดต่อพี่เต๋าได้นะครับพี่เต๋าตังหี
ครับขอบคุณครับ
นี่นะครับสิทธิ์บ้านมีดีนะครับนี่
ครับ
นี่ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวอ่ะเนี่ยเดี๋ยวขึ้นนี่เลยครับนะครับ Facebook Facebook ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้น Facebook ให้นะครับก็สามารถดูได้เลยนี่เบอร์ก็มีนะครับสำหรับพี่เต๋านะครับอยู่จรัญหกสิบหก
ครับ
จรัญหกสิบหกนะครับสำหรับพี่เต๋าโอเคครับขอบคุณพี่เต๋ามาก
ครับ